เราจะแกะเม็ดถั่วนะคะ เพื่อที่จะเอาเมล็ดถั่วไปปลูก อันนี้เราเก็บสดๆวันนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวไปปลูกกันค่ะ อันนี้คือเราเก็บถั่วเก่าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มปลูกใหม่ตรงนี้ เรียบร้อย เริ่มงอกแล้วนะคะ หญ้าเยอะมาก อันนี้นะคะคือต้นถั่วนะ ต้นนี้ใหญ่ดี นี่ค่ะ หญ้าขึ้นเต็มเลย อันนี้เราถอนแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นเริ่มใหญ่แล้วนะคะ ต้นถั่ว
มีมะนาวแล้วเดี๋ยวไปยำถั่วพูกิน
ต้นใหญ่แล้วนะคะ
ไม่มีพวงกุญแจเปล่าวะ กูก็มีอยู่กระดิ่ง
นี่ นี่ขนาดถั่ว
วันนี้ผลผลิต
อืมอืม อืม